ทุกคนวันนี้เราจะมาทำหน้ากากหมออีกาดำ SCP ศูนย์สี่เก้า กัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องของงานศิลปะและงาน ดี ไอ วาย เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่ ก่อนจะเริ่มทำเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกพี่จะเตรียมกระดาษแข็งมาแบบนี้ จากนั้นพี่จะพับครึ่งแล้ววาดแบบหน้ากากครึ่งหนึ่งลงไปบนกระดาษแข็งแบบนี้นะ โดยขนาดน้องๆกะเอาตามขนาดหน้าของน้องๆได้เลย พี่จะวาดรูวงกลมตรงกลางด้วยเพื่อทำเป็นรูลูกกระตา จากนั้นพี่จะใช้กรรไกรและมีดคัตเตอร์ตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ พี่จะวาดเส้นแบบนี้ที่มุมด้านบนของหน้ากาก แล้วใช้กรรไกรตัดออกมาด้วยนะ ต่อไปพี่จะเจาะรูส่วนที่เป็นลูกกระตาด้วยมีดคัตเตอร์ แบบสำหรับตัวหน้ากากเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เป็นปากอีกากันพี่จะพับครึ่งแบบของตัวหน้ากากแล้วทาบลงไปบนกระดาษแข็ง จากนั้นวาดส่วนจะงอยปากอีกาต่อมาจากส่วนโค้งของแบบหน้ากากแบบนี้เลยนะทุกคน ต่อไปพี่จะตัดกระดาษตามเส้นที่วาดไว้ออกมา เราจะได้แบบสำหรับทำหน้ากากแบบนี้เลย จากนั้นพี่จะวางแบบที่เราวาดไว้ลงบนกระดาษลัง แล้วลอกแบบลงไป สำหรับส่วนที่เป็นปากพี่จะวาดสองชิ้นแบบนี้เลยนะทุกคน ต่อไปเราจะตัดกระดาษลังออกมาตามเส้นที่เราวาดไว้ จากนั้นพี่จะใช้นิ้วมือดัดกระดาษส่วนที่เป็นตัวหน้ากากให้โค้งแบบนี้นะ ต่อไปเราจะจับกระดาษส่วนที่เป็นรอยตัดให้กระดาษสองฝั่งขึ้นมาเกยกันแบบนี้ เราใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บติดกันไว้ เราก็จะได้ตัวหน้ากากที่มีมิติขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะทำส่วนจะงอยปาก โดยการเอาปากสองชิ้นมาประกบกัน แล้วใช้สกอตเทปติดส่วนปากด้านบนเอาไว้แบบนี้นะทุกคน เราจะได้ส่วนจะงอยปากออกมาแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราจะติดส่วนตัวหน้ากากและจะงอยปากเข้าด้วยกันด้วยปืนกาวร้อนแบบนี้เลยนะ ต่อไปพี่จะตัดกระดาษลังเป็นเส้นแบบนี้แล้วม้วนกระดาษลังให้เป็นรูปวงกลมขนาดเท่ารูลูกตาจำนวนสองวงแล้วติดลงไปตรงส่วนที่เป็นลูกตาแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วพี่จะฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้แบบนี้ จากนั้นเตรียมกาวโดยการใช้กาวลาเท็กซ์ผสมกับน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เสร็จแล้วพี่จะทากาวลงบนหน้ากากแล้วติดกระดาษหนังสือพิมพ์ลงไปบนหน้ากากจนทั่ว โดยพี่จะติดกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งหมดแค่ หนึ่งถึงสอง รอบ แล้วเอาหน้ากากไปตากแดดให้แห้งสนิทนะ จะได้ออกมาเป็นหน้ากากแบบนี้นะทุกคน ต่อไปพี่จะวาดรูปโดนัทที่มีขนาดใหญ่กว่ารูลูกตาเล็กน้อยลงบนกระดาษลังสองวง แล้วใช้กรรไกรตัดกระดาษออกมา จากนั้นตัดกระดาษลังให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้จำนวน สี่ถึงห้า ชิ้น เสร็จแล้วพี่จะติดกระดาษรูปโดนัทลงไปที่รูลูกตาแบบนี้เลย จากนั้นพี่จะติดกระดาษชิ้นเล็กๆที่เราตัดไว้ลงบนส่วนบนของจะงอยปากแบบนี้เลยนะทุกคน จากนั้นพี่จะระบายสีตัวหน้ากากด้วยสีอะคริลิกหรือสีทาบ้านสีขาวจำนวน สามถึงสี่ รอบแล้วรอให้สีแห้งสนิทนะทุกคน เสร็จแล้วพี่จะระบายส่วนที่เป็นเบ้าตาด้วยสีอะคริลิกสีเงินอมดำแบบนี้ จากนั้นพี่จะวาดรูปหมุดสีเงินเล็กๆลงไปตรงส่วนบนของปากอีกาแบบนี้เลยนะ ต่อไปพี่จะระบายสีเงินอมดำลงไปที่ส่วนปลายปากและส่วนอื่นๆของหน้ากากแบบไม่ตั้งใจ แล้วใช้กระดาษทิชชู่เช็ดสีออกมาบางส่วนเพื่อทำให้หน้ากากของเราดูเก่าและดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะ ขั้นตอนสุดท้ายพี่จะติดยางยืดลงไปที่ด้านหลังของตัวหน้ากากแบบนี้เลยทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วหน้ากากหมออีกาดำ SCP ศูนย์สี่เก้า ที่ทำง่ายๆจากเศษวัสดุของเรา หวังว่าน้องๆจะชอบคลิปนี้กันนะ หากชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย